สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกงผักนานาชนิดนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ แล้วก็มีผักเหือดนะคะ แล้วก็จะล้างแล้วก็เอาไปใส่รวมกันนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะสุกยากนะคะ แล้วก็ใส่
พันน้อง
ล้างนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผักปลอดสารสารพิษนะคะ ก็ไม่ต้องล้างอ่าละลายน้ำก็ได้นะคะ นี่ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็พักไว้อีกแป๊บนึง แล้วก็เอาผักอีกอันนึงนะคะ ใส่ลงไป นี่ก็จะเป็นชะอมนะคะ ใหม่ๆสดๆนะคะ แล้วก็จะมีอ่าผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง แล้วก็จะมียอดมันม่วงนะคะ แล้วก็จะมีผักอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ล้าง ล้างนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ลงไปก่อนนะคะ ชะอมใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยผักหลายๆชนิดนะคะ ใส่ลงไปรวมกัน แบบนี้นะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ